ใช้ข่าวเที่ยงวันนี้มาเริ่มที่เรื่องของอุบัติเหตุนะครับเพียงวันเดียวนะครับเกิดอุบัติเหตุใหญ่นะครับขึ้นถึงสามจังหวัดนะครับมีผู้บาดเจ็บเกือบครึ่งร้อยนะครับโดยเฉพาะที่ลำปางนะครับรถทัวร์เบรกแตกไปพุ่งชนรถตู้นักเรียนนะครับมีผู้บาดเจ็บกว่ายี่สิบคนเสียชีวิตหนึ่งคนครับ เจ้าหน้าที่กู้ภัยจากหลายหน่วยงานนะครับระดมกำลังใช้เครื่องตัดถ่างนะครับงัดร่างของนายสมพรเพชรคำนุอายุสี่สิบสามปีซึ่งเป็นคนขับรถทัวร์บริษัทจักรพงษ์ทัวร์สายอุดรธานีเชียงใหม่ครับที่ถูกอัดก๊อปปี้ติดพ่วง ติดไปกับพวงมาลัยรถออกมานะครับเพื่อที่จะนำส่งโรงพยาบาลลำปางครับ หลังรถทัวร์คันดังกล่าวเบรกแตกเสียหลักพุ่งข้ามสี่แยกไฟแดงถนนเขลางนครตำบลพระบาทอำเภอเมืองลำปางไปชนกับรถตู้รับส่งนักเรียนก่อนจะไปไปพุ่งชนร้านลำปางแบตเตอรี่ของจ่าสิบเอกเกรียงไกรเทพตันแล้วก็บ้านของจ่าสิบเอกสมบูรณ์บรรจงกิจอายุแปดสิบสามปีรองประธานเทศบาลนครลำปางเบื้องต้นมีผู้บาดเจ็บยี่สิบสามคนและเสียชีวิตหนึ่งคน นางยุพินคำนุภรรยาของคนขับรถทัวร์เล่าแบบนี้ครับว่าพอรถตู้นะครับพอรู้ว่ารถเบรกแตกได้สั่งให้ผู้โดยสารไปรวมกันอยู่ที่ด้านหลังครับก่อนรถจะวิ่งผ่านสี่แยกไฟแดงที่เกิดเหตุซึ่งเป็นช่วงที่สัญญาณไฟเขียวพอดีแต่ด้วยความเร็วของรถที่ทำให้ รถเนี่ยพุ่งออกไปครับแล้วก็ไปชนกับรถตู้รับส่งนักเรียนแล้วก็บ้านเรือนที่อยู่ริมถนนจนทำให้มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บหลายราย ส่วน